ว่าสิขายครับรถคันนี้ รถไถดัดแปลงคันนี้ คันที่ลงคลิปไปนั่นแหละ นี่แหละก็สิได้ตัวรถ ตัวรถล้อยางใหม่ ยางหน้ากะยังงามๆอยู่ ยางหลังนี่ได้ยางใหม่ ได้ผานสอง ลองแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ละ ผานสอง บ่มีไฮดรอลิก เป็นระบบยกมือธรรมดา คันที่เอาไปลงคลิปละ คันที่ไถลงแล้ว เคยไถลงคลิปแล้ว ลูกค้ามีเครื่องมีหยังแล้วก็เอามาติดตั้งได้เลย คันนี้ขายอยู่ 29,000 29,000 นะ คันแม่นมาเอาเองก็สิลดให้แหน่อยู่ดอก ค่าซอยค่าน้ำมันจักหน่อยอยู่ รถคันนี้อยู่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร 0647096257 เบอร์โทร นี่แหละ คันนี้แหละ